อยากทำกับข้าวอยากกินเลยตอนนี้หมูหรือเนื้อสัตว์ต่างๆกว่าจะละลายนะครับรอเป็นชั่วโมงอ่ะโอเคใส่พร้อมกัน น้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่น เห็นไหม นุ่มมากครับแล้วก็ไม่ต้องใช้แรงหั่นเลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับเชฟทักในรายการไร้สาระนั่นเองนะครับเป็นรายการที่เล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ทางอาหารและทริคการทำอาหารที่ไม่ไร้สาระครับพ่อบ้านแม่บ้านหลายคนนะครับเวลาเราซื้ออาหารเราก็จะซื้อมาสต็อกไว้แช่แข็งไว้บ้างอะไรไว้บ้างแต่หลายคนพบปัญหาว่าอยากทำกับข้าวอยากกินเลยตอนนี้แล้วเอาหมูหรือเนื้อสัตว์กว่าจะละลายนะครับรอเป็นชั่วโมงหรือบางทีอยากเร่งใช่ไหมครับเอาไปเข้าไมโครเวฟอ่ะพอเข้าไมโครเวฟที่เป็นโหมด defrost บางทีบางส่วนสุกบางส่วนเย็นพอเอาไปทำอาหารสุกไม่พร้อมกันอีกนะครับพอเอาไปผัดหรือย่างต่อส่วนที่สุกไปแล้วก็จะสุกเกินขึ้นไปอีกไอ้ส่วนที่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ก็อาจจะดิบนะครับวันนี้นะครับก็เลยจะมาสอนวิธีว่าทำยังไงนะครับที่จะเก็บเนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับไว้ในช่องแช่แข็งโดยที่คุณภาพยังดีเหมือนเดิมและที่สำคัญคือละลายได้อย่างรวดเร็วนะครับหลักการนะครับในการแช่แข็งและละลายเนื้อสัตว์ง่ายมากเลยครับเวลาซื้อเนื้อสัตว์มาจากตลาดก้อนใหญ่ๆนะครับข้อหนึ่งหั่นให้พอชั่นแค่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กรัมนะครับเล็กๆเลยนะครับข้อสองพอชั่นที่เล็กๆอันนั้นเราต้องรีดให้มันแบนเช่นถ้าเป็นหมูสับก็อย่าเป็นก้อนกลมๆนะครับรีดให้มันแบนไปกับถุงที่ต้องรีดแบนๆเนี่ยครับนอกจากทำให้มันแข็งไวแล้วเนี่ยพอมันเอามาละลายใช่ไหมครับมันทำให้ความร้อนของน้ำเข้าไปหาเนื้อสัตว์ได้ไวมากขึ้นข้อสามเมื่อจะเอามาละลายนะครับให้เอาน้ำอุ่นปริมาณมากแต่อย่าร้อนมากเดี๋ยวมันสุกนะแล้วน้ำปริมาณมากก็ทำให้อุณหภูมิของน้ำเนี่ยยังอุ่นนานตลอดเวลาถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมจะแบ่งชุดการทดลองเป็นสองชุดการทดลองนะครับชุดแรกเป็นชุดที่ใช้เนื้อหมูชิ้นใหญ่ๆไม่แบ่งเป็นแบนๆเลยแล้วแช่แข็งอีกชุดหนึ่งผมจะเอาเนื้อหมูมาสไลด์เป็นบางๆนะครับแล้วก็เอาไปแช่แข็งนะครับขอเริ่มกันที่การทดลองชุดแรกก่อนนะครับหมูทั้งชิ้นแบบนี้นะครับไม่แบนแล้วก็ใส่ถุงลงไปแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปแช่แข็ง ข้ามคืนนะครับอันนี้คือเหมือนที่ทุกคนเก็บ กันที่บ้านส่วนอีกชุดการทดลองหนึ่งนะครับหมูจำนวนเท่ากันประมาณสามร้อยกรัมนะครับอันนี้ผมก็จะแบ่งเป็นสองชิ้นนะครับ ก็ไม่ต้องบางมากนะครับเพราะว่าถ้าบางมากละลายไวก็จริงแต่เผื่อ คุณผู้ชมจะเอาไปทำหมูชิ้นมันอาจจะบางไปอาจจะไม่อร่อยแต่ละชิ้นก็ใส่หนึ่งถุงเพราะว่าเป็นพอชั่นไงอันนี้หนึ่งมื้อร้อยกว่ากรัมนะแล้วก็ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ ชุดการทดลองนี้นะครับก็ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเวลา ก่อนเอาไปแช่แข็งก็พับ ก่อนพับรีดอากาศออกก่อนนะครับเพราะอากาศเป็นฉนวนถ้าเอาไปแช่แข็งหรือเอาไปละลายมันจะละลายกับแช่แข็งได้ยากขึ้นนะครับให้ให้มันแบนๆให้อากาศมันออกนะครับหรือว่าถ้าใครมีถุงซิปล็อกก็ใช้ได้เพราะอีกข้อดีหนึ่งคืออากาศมันไม่เข้านะครับแต่ถ้าใครอยากเก็บไว้แค่แบบเจ็ดวันสิบสี่วันถุงร้อนได้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็กดให้มันแบนๆนะครับแล้วก็ พับรีดลมนิดนึงอ่าเห็นไหมครับเราก็จะได้หมู สองชุดการทดลองชุดที่น้ำหนักเท่ากันนะแต่ชุดที่อ้วนๆใหญ่ๆนะครับกับชุดหนึ่งที่แบนๆแล้วก็แบ่งเป็นพอชั่นพร้อมละลายนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาหมูสองชุดการทดลองไปแช่แข็งนะครับสักประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเปรียบเทียบการละลายเนื้อหมูกันนะครับ นี่นะครับเนื้อหมูสองชุดการทดลองนะครับชุดที่เป็นก้อนใหญ่ๆกับชุดที่หั่นบางๆก็ถูกแช่แข็งเรียบร้อยแล้วนะครับแปดชั่วโมงเดี๋ยวเราจะเอามาละลายในน้ำจำนวนเท่ากันนะครับก็ประมาณสองลิตรนะครับแล้วเป็นน้ำอุ่นน้ำอุ่นในที่นี้อุณหภูมิประมาณหกสิบองศานะครับมีควันขึ้นนิดเดียวนะครับแต่ถ้าสูงกว่าหกสิบเดี๋ยวมันสุก เอามาแช่กันเลยแล้วเดี๋ยวผมจะจับเวลาสิบนาทีแล้วจะดูว่าผลลัพธ์ต่างกันยังไงนะครับนะโอเคใส่พร้อมกัน น้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นนี่นะครับ สิบนาที ปึ๊บตอนนี้มันเห็นได้อยู่แล้วว่า หมูน้ำหนักเท่ากันแต่ว่าหมูที่โดนหั่นมันมีพื้นที่หน้าตัดในการโดนน้ำร้อนมากกว่า อันนี้มันมีพื้นที่หน้าตัด ในการโดนน้ำร้อนน้อยกว่าทีนี้ รอไว้นะครับสิบนาทีแต่กี้ที่ผมบอกจำได้ไหมว่าถ้าน้ำมันไม่เยอะแล้วน้ำมันน้อยสมมติว่าน้ำน้อยกว่านี้ครึ่งหนึ่งแช่ไว้แป๊บเดียวน้ำที่อุ่นตะกี้มันก็จะเย็นขึ้นอย่างรวดเร็วพอน้ำมันเย็นมันก็จะละลายช้าละการที่เนื้อหมูมันจะละลายคืออุณหภูมิผลต่างมันต้องเยอะๆน้ำน้ำอุ่นกับ หมูแช่แข็งเดี๋ยวอีกสิบนาทีมาพบกันครับ เนื้อที่แช่แข็งนะครับสองชุดการทดลองไว้ในน้ำอุ่นจำนวนมากสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชุดไหนนุ่มแตกต่างกันยังไงนะครับชุดที่หนึ่งคือชุดน้องก้อนตัวใหญ่ นะครับนี่นะครับชิ้นใหญ่เนี่ยยังแข็งอยู่เลยลองหั่นดูนะครับชิ้นใหญ่นะครับ ข้างๆ ถามว่านิ่มไหมนิ่มแล้วแต่พอไปตรงกลาง ไม่ลงแล้วเห็นไหมฮะคือมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่เนี่ยเนี่ย มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ยังแข็งโป๊กอยู่เลยนะครับอันนี้คือชิ้นใหญ่ขนาดน้ำอุ่นนะครับยังแข็งอยู่เลย งั้นผมก็พักไว้ มาดูอีกชุดหนึ่งนะครับชุดที่ ชิ้นเล็กโอ้โหจับขึ้นมาก็รู้แล้วว่านุ่มมาก เห็นไหม นุ่มมากครับแล้วก็ไม่ต้องใช้แรงหั่นเลย และไม่มีส่วนที่เป็นน้ำแข็งหลงเหลืออยู่เลยนะครับมันนิ่มเท่ากันทั้งชิ้นเพราะเมื่อมันแบนเนี่ยครับความร้อนของในน้ำนะครับสามารถแพร่เข้าไปหาเนื้อได้เร็วนะครับนิ่มแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า ทุกคนเก็บเนื้อสัตว์จำนวนน้อยและแบนและใช้น้ำอุ่นละลายนะครับจะสามารถทำได้ภายในระยะเวลาเพียงสิบนาทีนะครับโดยสรุปก็คือว่าถ้าเราอยากให้เนื้อหมูที่แช่แข็งแล้วละลายได้ไวนะครับพร้อมปรุงทำกับข้าวได้ไวมากเนี่ยมีหลักการอยู่แค่สามข้อนะครับหนึ่งแบ่งพอชั่นให้เล็กนะครับสองพอชั่นที่เล็กอันนั้นนะรีดให้มันแบนๆแล้วใส่ถุงไว้แล้วไปแช่แข็งนะครับข้อสามคือเมื่อเอามาละลายให้ใช้น้ำอุ่นจำนวนมากๆในการแช่ หมูที่แช่แข็งนะครับ ก็จะได้หมูที่นิ่มไวภายในระยะเวลาสั้นกว่า สิบ นาทีนะครับ ดังนั้นนะครับ เทคนิคนี้สามารถใช้ได้กับ เนื้อสัตว์ชนิดอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์บดหมูบดไก่บดเนื้อวัวบดนะครับ ซื้อมาก็รีดให้มันเป็นลักษณะแบนๆนะครับ ความจริงหมูสับเนื้อสับเนี่ยรีดให้แบนง่ายกว่าเนื้อชิ้นอีกนะครับ หรือถ้าเป็นปีกไก่นะครับ ก็สามารถเรียงเป็นลักษณะแบนๆได้ อย่าให้ปีกไก่มันซ้อนกัน ก็สามารถช่วยทำให้ละลายได้ไวมากยิ่งขึ้นครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ episode นี้นะครับ เทคนิคการละลายเนื้อสัตว์แช่แข็งนะครับ สามารถเอาไปทดลองทำกันเองที่บ้านแล้วจะรู้ว่าการละลายเนื้อสัตว์ง่ายและเร็วกว่าที่คุณคิดนะครับ ใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลย และที่สำคัญถ้าใครไม่อยากพลาดทริคและเทคนิคการทำอาหารดีๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจพนมรุ้ง Rice ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับ episode นี้เชฟทักษ์ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกัน episode หน้า สวัสดีจ้า